พี่น้องสวัสดีจ้า วันนี้แม่หมายอุดรพาพี่น้องมาเก็บเห็ดแม่ไก่อีกจ้าพี่น้อง หลังจากคลิปก่อนพุ่นเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ พี่น้องมาเบิ่งจังได๋ จังได๋สิเอาเมียเบิดพี่น้อง เป็นหยังมันคือดำสิติ ไฟแดดเผาพี่น้อง มันบ่มีฝนจ้าพี่น้อง ป่าแห้งงอบงอเลยจ้า สภาพป่าพี่น้อง สภาพป่าเพีย อู้ย สุดยอดเลยพี่น้อง มาโชคดีแท้มื้อนี้ เพียพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย แดดมาพี่น้อง แสงได้จ้า จ้าพี่น้อง ป๊าด อันนี้ฉันเหยียบพี่น้อง ฉันบ่เห็น เต็มถุงอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ก็ได้ เดี๋ยวฉันบ่เห็น กำลังเกิดพี่น้อง ฉันเหยียบเข้าไปเมื่อกี้นี้ ค่อยเก็บไปจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เอาอบแห้งไว้พี่น้อง เอาอบแห้งไว้จ้าพี่น้อง เพียพี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง มันบ่เหลืองไปหยัง ไฟไหม้ โอ้ย แดดไหม้พี่น้อง แดดไหม้จ้า ขอบอกว่า chicken of เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ฉันเอามีดอันนี้ฟันเอาพี่น้องเบิ่งเพีย พี่น้องเบิ่ง สงสัยบ่มีคนย่างมาพ้อพี่น้องเพีย เพียพี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง วางมีดก่อน ให้พี่น้องชมความงามมันก่อนจ้าพี่น้อง <laughs> เอาบ่มีเห็ดเผิ้ง พี่น้องเบิ่ง ทางนี้บ่เห็นเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ได้ไปได้นะ ป้าบักอัน Himbeeren พี่น้อง Himbeeren บังพี่น้องเด้อเด้อ พี่น้องเบิ่ง เป็นไงจ้าพี่น้อง สุดยอดบ่จ้า แม่หมายอุดรดีใจค่ะพี่น้อง เพียพี่น้อง ป๊าด สงสัยบ่มีคนมาพ้อ มันอยู่ฮกพี่น้อง มันอยู่ฮกจ้าเพีย พี่น้องเบิ่ง ฉันบังแสงมันจ้าพี่น้อง ฉันจะเอาไปบ่เบิดดอกจ้าพี่น้อง เอาไปครึ่งหนึ่ง อุ้ย งามๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้อง แสงบ่ได้ปานใดจ้า เพีย แสงบ่ได้ปานใดพี่น้อง โอ้ยโอ้ย พี่น้องก็ดีใจ <laughs> เพียพี่น้องเบิ่ง สุดยอดจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเอาค่อยเป็นค่อยไปเด้อพี่น้องเด้อ เอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อน อุ้ย พี่น้องเบิ่ง ป๊าด พี่น้องมางามคักแน่แท้ สุดยอดเด้อจ้าพี่น้อง เพียพี่น้องเบิ่ง หอมมาก หอมคือน้ำผึ้งพี่น้อง สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง ว่าสิได้เห็ดนางลมซั่น พี่น้องเบิ่ง กีฬาไปนอนเล่นอยู่หั่น ว่าสิได้เห็ดนางลมพี่น้อง ปรากฏว่าได้เห็ดอันนี้จ้ามื้อนี้ เอา ได้ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ วางไว้นี่ก่อนพี่น้อง มันงามเลยนะจ๊ะ เป็นบังพี่น้อง แล้วก็แสงพี่น้องเบิ่งเพีย โอ้ย พี่น้องเบิ่ง สุด สุดยอดป่ะจ้า ถ่ายรูปจักหน่อยนะพี่น้อง มันงามแหม เอาค่อยเก็บไปพี่น้องมาเนี่ย ที่มันบ่เหลืองนี่มันนั่นๆเด้อพี่น้องเด้อ มันเห็ดกินได้จ้า Chicken of the Wood พี่น้อง <coughs> คลิปก่อนผุนหมู่อันแม่ใหม่อุดรเอาไป โอ้ หวีเห็นเอามาให้ฉันนี่เด้อว่าซั่น เพียพี่น้องเบิ่ง เบิ่งความงามมันพี่น้อง แดดไหม้เพิ่นพี่น้อง แต่ลิโตนเนาะ เพีย สีกให้พี่น้องเบิ่งนำกันพร้อมจ้า เดี๋ยวเด้อ ถือกล้องมือเดียวพี่น้อง สีกเห็นบ่นะ เป็นเนื้อเส้นไก่พี่น้อง โอ้ยพี่น้อง สุดยอดจ้ะพี่น้อง สามก่อพี่น้องเอ้ย เต็มถุงอันนี้ข่อยแน่นอนพี่น้อง เอาบาดนี้ ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง เอา โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาแต่งามๆ แต่ว่าเอาใบบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ฉันสิแบ่งหมู่นำจ้ะพี่น้อง แบ่งหมู่นำพี่น้องเอ้ย อุ้ยพี่น้อง แต่ได้โตนเนาะ มึงแน่ ที่เต็งเหลืองเออเหอะเด้อนี่พี่น้อง แดดไหม้ ข่อยเว้าอีกแล้ว ข่อยดีใจ ข่อยมาพ้อพี่น้อง อีต่อพี่น้อง อีต่อ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ความงาม เบิ่งจ้า เบิ่งพี่น้อง เพียแม่นเบิดเด้อนี่พี่น้อง เห็นอยู่ดอกเนาะ เอาแต่อันงามๆไปพี่น้อง ได้บ่งามมันก็ถิ่มไปป่านี่ล่ะ พี่น้องเบิ่ง เพีย สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง โอ้ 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 พี่น้อง ข่อยสิเป็นลมเพีย เบิ่งซอยกันนำแน่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเด้อกล้องได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ แสงเนาะ ตาแฮงบ่เห็นหุงอยู่ พี่น้องเอ้ย ป่านี่มีแต่เห็ดอันนี้ขึ้น หรือว่ามันฝนตกแล้วมา มันขอนมันซุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ขอนมันซุ่มพี่น้อง เอา ค่อยเป็นค่อยไปจ้าพี่น้องบัดนี้ กินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย สิอบแห้งไว้พร้อมจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ตาย ตายพี่น้องเอ้ย ข่อยดีใจสุดๆพี่น้อง ได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งพร้อมพี่น้อง เห็ดอันนี้ฉันก็ว่าแซ่บกว่าเห็ดเผิ้งหวานพุ้นเด้พี่น้อง เพียพี่น้องเบิ่ง หอมมากเลยพี่น้อง อันนี้มันอ่อนอยู่ เดี๋ยวได้พี่น้องนะ ตั้งโตบ่ได้ มันเป็นขอน เป็นนอนลงแหมพี่น้อง เอาไปเครื่องนึงเนาะพี่น้อง เอาแบ่งไว้ ถ้ามีคนมาย่างกายพ้ออีก เพียพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงจ้าบาดเนี่ย พี่น้อง กินได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ อันนี้แดดไหม้พี่น้อง แดดไหม้เพิ่นโอ้ย แต่ได้ตวนเนาะพี่น้องเอ้ยปาดต่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ตายตายพี่น้องพี่เบิ่ง เบิ่งค่อยข่อยเนี่ยพี่น้องเอา อันข้างล่างฉันบ่เอาไปเนาะพี่น้องเนาะอู้ลมลงพี่น้องขอนมันนั่นฉันสิเอาไปแค่ แดดแห้งพี่น้องฉันเอาไปแค่ เต็มถุงจ้าพี่น้องอันใดงามๆใช่ไหม อันใดที่ว่ามันเป็น สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย Chicken of the Wood ข่อย แดดไหม้พี่น้อง แดดไหม้เพิ่นพุ่น นั่งกันก็นอนฟิงแดดจ้า <laughs> เออพี่น้องพี่น้องบังบ่ แสงมันมาแล้วดังแดดเนาะ ประมาณนี้เลยจ้าพี่น้องเห็นบ่ อักตุลี่บ่ใส่พี่น้อง เต็มถุงผ้าพี่น้อง เพีย สุดยอดบ่บัดนี้สีกให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ถ้าพี่น้องเพิ่นว่าเอากินได้อยู่บ่แม่ไม้อุดรสิว่าอีกล่ะเห็นบ่ พี่น้อง กินได้ชัวร์พี่น้องแดดไหม้เพิ่น ฝนตกแฮงๆพี่น้องมันเอาบัดนี้เห็ดขอนออกพี่น้อง แต่ว่าใกล้บ้านมันบ่รู้ว่าเห็ดนางรมออกบ่นะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งก่อมันจ้า เบิ่งก่อเบิ่งทางใต้เพีย พี่น้องเอาประมาณส่ำนี้ละจ้ากับดอกนี่งามๆพี่น้อง นี่ดอกนี้งามๆอ่อนๆพร้อมจ้า มาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย Chicken of the Wood ยะ What then ฮะ เดี๋ยวพี่น้อง วางไว้จ้ะวางไว้ไฟไหม้เพิ่นแต่ละต้นเนาะพี่น้องโอ้แดดพี่น้องแดด บนไฟไหม้ โอ้ยังมาเบิ่งทางนี้อีกเนี่ยพาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้อีกเนี่ยเนาะ เราไปแค่นี้จ้ะพี่น้องนี่ เต็มถุงผ้าฉันพอดีไปด้าไม่ใช่ไปด้าพี่น้องมาเบิ่งทางนี้อีกจ้า เดี๋ยวเด้อให้ทรงตัวยากพี่น้อง หอมพี่น้องหอมคือน้ำผึ้งเลยจ้าพี่น้องโอ้ยบอมแบพี่น้องบอมแบ หอมคือน้ำผึ้งเลยจ้าพี่น้อง เพี่ยพี่น้องเบิ่ง สุดยอดบ่จ้าพี่น้อง โอ้ย โพดโพเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเนี่ย โทรศัพท์ฮ้อนแดดหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ เพี่ยพี่น้องเบิ่ง อ่อนๆจ้าพี่น้อง สามต่อพี่น้องเบิ่งเพี่ย หันเห็นบ่พี่น้องเห็นสีบ่มันเหลืองจ้าพี่น้องมันเป็นสีเหลืองเด้อจ้าเห็นบ่ ข้างบนไฟไหม้เพิ่นพี่น้องโอ้ยแดดไหม้ เป่าอีกแล้วพี่น้อง จ้าพี่น้อง อ่อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย เหลืองๆ เออเฮ้อจ้าพี่น้อง กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดพี่น้อง <laughs> กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด เขาเจ้าเก็บเห็ดเผิ้งหวาน เฮาเก็บเห็ด Chicken of the Wood นี่แหละพี่น้อง เพื่อ เบิ่งนางนั่น <laughs> เพิ่นฮ้อนแดดพี่น้อง โอ้ย ข้อยสะออนพี่น้อง เป็นไดคะบัดนี้พี่น้องเบิ่งเพีย เดี๋ยวเด้อ จ้าพี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง Chicken of the Wood พี่น้อง โอ้ย เอาแค่นี้ล่ะพี่น้อง หามีคนมาเอาอีกเนาะพี่น้องเนาะ หอมพี่น้อง หอมน้ำผึ้งจ้า หอมคือน้ำผึ้ง ผู้ใดเพิ่นเคยกินก็เพิ่นสิรู้เนาะพี่น้องเนาะ เพียพี่น้องเบิ่ง ฉันเอาแค่นี้จ้า อันนี้หามีคนมาเอาอีกเนาะ เอาพี่น้อง มาเอาเด้อ ผู้ใดสิมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เพีย เพียพี่น้อง เพีย พี่น้องเห็นบ่ มันเป็นย้อนแสงจ้า มันเป็นย้อนแสง เป็นแสงเข้าหลาย โอ้ย โอ้ย พี่น้องพุ้นน่ะ บ่ไหว ร้อน นางนั่นร้อน อ่อนๆ เลยจ้า เห็นบ่ Chicken of the Wood เด้อพี่น้อง เพีย อยู่ขอนจ้า อยู่ขอน เอาใส่ถุงเนี้ยกันพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมรับฟังพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า มันแห้ง ป่าแห้งพี่น้อง ยังบ่เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งยังทันได้ออกดอก รอฝนจ้าพี่น้อง รอฝน โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด๋ฮะนี่พุ้นน่ะ พี่น้องสิฮ้องเพลงหยังล่ะ คันเจอจั่งซี้ พุ้นน่ะ สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง เอาจ้า หอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า